ตัวก็เขิน
เอาใหม่นะคะ
อย่าเมินเนียมอายเลยนะ ที่มาโค้งมาเล่นรำวงกันดี
เรานับไปนับไปสี่บาร์นะคะ แล้วออก สอง สาม สี่ ขึ้นหน้า หมุน
ได้มาเจอน้องนางคนสวยในวงกลาง
ซ้ายมือค่ะ ขวา
แม่งามคำขอให้พี่รำและได้สมเถิดนะ
เริ่มใหม่ค่ะ แปะแก้ม
อย่าทำเล่นตัวก็เขินอย่าเมินเนียมอายเลยนะ
ขึ้นหน้า
พี่มาโค้งมาเล่นรำวงกันดีกว่า
หมุน
จะสุขใจและไม่มีใครว่าเพลิดเพลินอุราและกันในวงรำ
จบซ้ายมือตัวเองนะคะ
ผู้ชมระทมสุดเหงาเศร้าอะไร
ไปทางขวา
อยู่เดียวได้หัวใจดังคนชอกช้ำมี่คู่หรือยังเล่าน้อง่พี่จองหัวใจคนงาม
เริ่มใหม สี หกเจ็ดตาหน้า
อย่ามองเห็นว่าพี่เป็นคนต่ำ
ช้างประสานงา หมุน
แต่ในใจและพี่ไม่เคยดำและน้องจงเชื่อคำพี่เถิดคนดี
จบซ้ายมือตัวเอง
อย่าอย่า
ไปขวา
ไปจังหวะสักทีถ้าน้องรำมาสะโพกและดีคู่กับตัวพี่เต้นกันเพลินไม่มีทุกใจและหาใดเกิน
ซ้าย เริ่มมาแปะแก้ม ขึ้นหน้าค่ะ
มองแล้วขอเชิญมารำกัน กล่อมดวงใจให้ไว้แด่น้องแค่คนเดียวไม่แลเหลียวหญิงใดที่ไหน
จบซ้ายมือตัวเองนะคะ
ควัน จะรักและซื่อต่อน้องพี่ปองรักน้องหมายมัน
ขวา ซ้าย แล้วเริ่มใหม่ค่ะ
เลิกรำแล้วขอรับน้องแก้วไปส่งบ้านบอกกับพ่อพี่ขอแต่งงานเพราะเรารักกันแล้วพ่อคง
ขึ้นหน้า
ไม่หวง
หมุ น ซ้ายมือตัวเองค่ะ เริ่มใหม่แปะแก้ม ขึ้นหน้า
อย่า
เทียมหมุนค่ะ
อย่า อย่า เต้นไปจังหวะสักทีน้องรำมาสะโพกไว้ดีคู่กับตัวพี่เต้นกันเพลิน
จบซ้ายมือตัวเอง แล้วไปขวาค่ะ
ไม่มีทุกใจและหาใดเกิน
ทิ้งไป
มองแล้วขอเชิญมารำกัน
เริ่มใหม่
กล่อมดวงใจให้ไว้แด่น้องเพียงคนเดียว
ขึ้นหน้าค่ะกอดอกไป
ไม่แลเหลียวหญิงใดที่ไหนจอมควัน
ออกข้างช้างประสานงา หมุน
จะรักและซื่อต่อน้องพี่ปองรักน้องหมายมัน
จบซ้ายมือตัวเองค่ะ
เลิกรำแล้วขอรับน้องแก้วไปส่งบ้านบอกกับพ่อแล้วพี่ขอแต่งงานเพราะเรารักกันแล้วก็
เออ แตะแก้มค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมุนค่ะหมุน
ไม่
กลับหน้าค่ะ อ่าเห็นไหมมันเป๊ะถ้าเราจำได้เนาะตอนตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าทำไมคะ มันยังใหม่อยู่เนาะ ไปอีกอันนึงเนาะไปอีกอันนึง อันนี้ก็อันนี้ก็ง่าย อันนี้ก็ง่ายนะมีสองแปดนะคะมีสองแปดเนาะเราจะเห็นว่า